You know I'm gonna get.
สำหรับใครที่กำลังมองหาร้านเติม UC PUBG Mobile เติมถูกเติมไวปลอดภัย หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ และที่สำคัญคือคุ้มมากๆเลยนะครับผมคิมมีร้านมาแนะนำนะครับผมนั่นคือร้าน Richman Shop นะครับผมก็ใช้เพียงแค่เลข ไอ ดี และชื่อตัวละครในการเติมนะครับ เพียงแค่แอดไลน์ Richman Shop นะครับผมอย่าลืมใส่แอดนำหน้าด้วยนะครับ เดี๋ยวจะหาไม่เจอนะ เดี๋ยวยังไงคิมจะทิ้งลิงก์เติมเกมไว้ใต้คลิปนะครับ และเดี๋ยวก่อนนะครับผมขออัปเดตกันหน่อยนะครับผมทาง Richman Shop นะครับผมมีโปรโมชั่นอัปเดตนะครับผมใครเคยเติมแล้วเนี่ยเติมอีกได้ใหม่นะครับผมเป็นโปรที่คุ้มมากๆเลยนะครับได้ UC แบบจุใจมากเลยนะครับอย่าลืมไปอุดหนุนกันด้วยนะครับ
มีเซมีนะ
อ๋อ
ตามนี้
เอาละอ่ะตาที่สอง
ฝากสวัสดีพี่เบิ้มนะครับ
มีไหมครับ
มีดีสองตี
โดบอกเลยผมถึงก่อนแน่นอน
ตีสองตีสามตีสี่
แต่จะมีปืนหรือเปล่าไม่รู้อันนี้อีกเรื่องหนึ่ง
เอ็ม สอง ซี
ทำไมกูลงตรงนี้วะ
สวยครับ อันนี้ใครเข้ามา
เฮ้ย อุ้ยเกือบ
ทำได้ทำได้
มามามา
ตึกนี้เต็มเลยพี่
เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะใครเพิ่งลงอ่ะ
เฮ้ยบนหัวบนหัวบนหัว
ได้แล้ว
สวยกิม
สู้เขาพี่สู้เขา
I need a weapon.
เอาเลยเปล่าเอาเลยเปล่าเอาเลยเปล่า
เกาะสองอยู่ห้องนี้เกาะสองอยู่ห้องนี้เกาะสองอยู่ห้องนี้
I got supplies.
โอ้ตรงนี้เจ็บมาก เจ็บมากเจ็บ
Watch out.
เอ็ม โฟร์ อยู่ห้องนี้
มากเจ็บมาก
เอ็ม โฟร์ อยู่ห้องนี้
อู้
Marked a location.
เขาไม่น็อกได้ไงเนี่ย
อู้
ลาสช็อต
อู้เขายิงผมเกือบตาย
เฮ้ยในโกดังสองนะโกดังสอง
<laughs>
โกดังสองมีคนนะครับ
ตรงนี้มี
ครับอยู่ซ้ายมือผมได้ยินเสียงแล้ว
ขากอกแป๊บ
จุดนี้มีจุดนี้มี
Watch out.
ตรงนี้ก็มี
เดี๋ยวเกาะ เลยโอ๊ตได้ได้
Watch out.
เนี่ย
เอ็มโฟ
เอามาดิ
ห้องนี้ทิวห้อง นี้ห้องนี้ห้อง
Get to the safe zone ASAP.
กูได้แล้วกูได้แล้วกูได้แล้ว
ไปพี่ไปพี่ไปพี่
พี่พี่ก่อนหนีคนหนึ่งก่อนหนีคนหนึ่งก่อนหนีคนหนึ่ง
Watch out.
ตามหน่อยตามหน่อย
เปิดครับ
ทำให้ทำให้ทำให้
ตามอยู่พี่ตามอยู่ผมเห็นอยู่ชั้นสอง โอ อาร์ ระวังนะ ไอ้คิดไปคนเดียวเลยแล้วนะ
ใช่
แป๊บแป๊บนึงคลิปอยู่ไหนเนี่ย
น็อกน็อกคิมน็อกน็อกตรงนี้ตรงนี้นี้
Watch out.
สามได้
โอ้ยกระสุนผมหมดว่ะ
น็อกน็อก มีอีกมีอีกมีอีก
สวยครับ
ตรง slope หลังมาแล้ว
ทะลบไหน
อันนี้คิมยิงบอท
ปืนไม่มีเลยอ่ะพี่คือแบบ
หน้าคิมหน้าคิมตรงสโล โอเคน็อก
อีกตัวนึงเจ็บอีกตัวนึงเจ็บผมยิงโดน
ตัวอยู่ไหน
นี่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  นี่นี่นี่
Watch out.
โอ้ยอยู่บนอยู่บน
เจ็บมาก
ได้เปล่า
เจ็บมากพี่เจ็บมากเจ็บมาก
เจ็บมากนัดเดียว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 ตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้นัดเดียวนัดเดียว
เร็ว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 
ใช่ใช่
เฮ้ยเฮ้ย
เอ
โอ้โหแม่
เฮ้ยเดี๋ยวนะ
อสวยครับ
งมือกูไปโดนเปลี่ยนลูกกระสุน
กู กูมาแล้ว
นี่ผมช่วยผมช่วยผมช่วยพี่ผมช่วยผมช่วย
เขาข้ามไปโน่นแล้วเหรอสวัสดีครับคิมมี่แชร์ลงกลุ่ม พับจี ให้แล้วนะขอให้คนดูเยอะๆ
โอ้โหไม่มีเลยว่ะพี่แบบ
ดีเถอะนะขอบคุณมากครับคุณบีบับเบิลบีขอบคุณมากครับ
เกลือจัดเลยอ่ะ นี่ครับผมมีแต่ลูกซองนะผมบอกก่อนนะ
ใช่ทุกคนช่วยคิมกดแชร์ให้หน่อยนะครับ
เฮ้ยเอ เค ว่ะ
คนดูแบบจะได้เยอะ
เขียวทีนี้พวกเอาลูกซองมาปาดหน้าอาทิวอี้เลย
เอาลูกซองยิงหัวกูแตกเลยเมื่อกี้
ๆหมดแล้วเหรอ
จริงไม่หมดนะมันจะเหลืออยู่
แล้ว หรือเปล่า
หมดแล้วเหรอจริงไหมเนี่ย
ฝั่งนู้น
ไม่หมดพี่กระดังสองน้องหนึ่ง
เดี๋ยว
ตัวละสองขีด
ตรงไหนเนี่ย ตรงไหนตรงไหน
ตายพี่อันนี้ผมซ้ำตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้เขามาเขาวิ่งมาจากไอ้นี่นี่นี่ดัดฟ้าดัดฟ้าดัดฟ้าหมดครับสวยครับ
เฮ้ย
อ้าวเฮ้ย
ไปดูของดีกว่า
โอ้ที่ผมมาว่ะพี่จริงพออาวิ่งผ่านพออาวิ่งผ่านกระเป๋าสาม
จริงเหรอไม่เห็นเลย
เออเนี่ยอยู่เนี่ยอยู่เนี่ยอยู่เนี่ย
มันบั๊ก
อุ้ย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  airdrop อยู่ตรงนี้เลยครับผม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 เบิร์ดผมคิวหนึ่งครับ
แห้งนะครับระวังนะแห้งนะระวังนะ
เฮ้ยมาเอาหมวกดิพี่มีหมวกแล้วพี่มีหมวกแล้ว
ผมเห็นมันมีคนวิ่งกับพี่ปะเนี่ย
อะไรครับ
เข้ามา
เอาไม่ใช่
ทำอะไรครับทำอะไรครับ
ก่อน ถึงนะ อันที่ไม่มี
พี่แกไม่ไม่ตกใจเลยนะ
สวัสดีบอกหน่อย
มีเก็บเสียงมั้งอะอยากเล่นกีตาร์
คนคน โหนักแข่งเลย
ไหนไหนวะ
นักแข่งเลย
ขอตังค์ซุ่มบ้างไม่ได้เหรอ
เฮ้ยเราออก
ตังค์ในบัญชีมีอยู่ห้าเหรียญ
นอกวงแล้วดิ
มีอยู่สิบสองเหรียญนะเอาไหมล่ะจะทำ
<laughs>
ให้
ใช่ครับดูได้แต่
เพื่อฉันกดทีเดียวอาจจะได้นะก็ได้
เอ้านี่ไงพี่เบิ้มก่อสร้างไม่เอาเหรอ
ศุกร์เสาร์อาทิตย์เพราะจะนอนดึกหน่อย
ไม่มีเก็บเสียง
ครับผม
เฮ้ยเฮ้ยอุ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 ้ยข้างหน้าพี่ผมเห็นแล้วผมเห็นแล้วผมเห็นแล้ว
นี่ไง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  คนเดียวเลย
หินนั้นเลยหินหินที่ปามาร์ค
เกือบสองร้อยเมตรอะ
โอ้ข้างล่างใกล้ๆก็มีอุ้ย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 ตรงไหนตรงไหนเหมือนซ้ายปาล์มอุ้ยซ้ายปาล์มมีตัวหนึ่งว่ะพี่
น็อกแล้วน็อกแล้ว หลังหินน็อกหลังหินน็อก
ผมเป็นละผมเป็นซ้ายละ
ไหนเนี่ย
เฮ้ยหมดเปล่า
อันนี้ซ้ำศพใครก็ไม่รู้
หมดไหมยังอยู่มั้งโอ้โหสโมคขนาดนี้
ยังอยู่
พี่พี่พี่เล็งเล็งเล็งตรงที่ปาล์ม mark ให้หน่อยดิมันน่าจะเห็นนะมุมนั้นน่ะเห็นปะ
โดนนั้นหนึ่ง
สวย
ขึ้นขึ้นตายนะแต่ว่ายังเหลือยังเหลือหลังบ้านนี้มีตัวหนึ่งพี่กำลังวิ่งมาเห็นมานะ
เห็นแล้วเห็นแล้ว
เห็นละเห็นละ
โอเคน็อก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 ขาดหนึ่งพี่ขาดหนึ่งอีกตัวนึงอยู่ปาล์มโอเคหมดเอ้ายังน็อกอยู่
เดี๋ยวตรงนี้หมดแล้วเหรอ
หมดแล้วหมดแล้ว
อืมโอเคสวยครับ
โอเค เฮ้ย
ยึดเคหนึ่งคิว
หดเกินไม่ยังไงหดเกินเออสวยครับ
มาว่ะเกมเนี้ย <clears throat>
ใช่พี่หัวใจอย่างนั้นแหละ
วิ่งมาจะจบเกมอยู่แล้วคิมเพิ่งจะได้คูณไกล <coughs> เอ้ยใส่คลิปอะไรเนี่ยโอเคเล่นไปก่อน
ไหนเอ่ย
โอ โออาร์เจ้าชู้อ๋อใช่ครับน้อง
ดูคอมเมนต์ไหนเนี่ย
เดี๋ยวนะดูไหนอะ
คอมเมนต์ไหนเนี่ยตัวเจ้าชู้เนี่ย
เจ้าชู้ไม่พอขี้เมาด้วยใช่ครับน้อง
เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะเดี๋ยวนะ
พี่น้อง stream อยู่อย่าความจริงมาพูด ก็จริง
ดูดิเกเรด้วยครับไอ้หนวดคนนี้ใช่ครับน้อง
เดี๋ยวนะ เอาไหนมาพูดเนี่ยพี่
ใช่หรอ
ปั่นจัด
น้องไม่ได้เกเรน้องแค่แบบเสียสมดุลแล้วก็แค่แบบไปนั่งริม ริมน้ำอะไรอย่างเงี้ย <laughs> คุยกับตัวเอง
คุยกับนางเงือก
อืมแล้วก็ช้างน้อยของเขา
ช้างน้อย
ใช่ ช้างช้างน้อยมาช้างน้อยมาหาช้างใหญ่เร็ว
อืม
ไม่ไม่ไม่จริงเอซิเกตชอบชอบหลอกหญิง
ครับเรา
เราหญิง
เฮ้ยได้ไงเจอแล้ว
Marked a location.
ไหนอ่ะ
อ๋อเห็นแล้วเห็นแล้ว
หลังบ้านนี้แต่แต่เมื่อกี้พี่ไม่ยิงกันไม่ได้มันใส่หมวกสาม
เนี่ยคุณไม่มีเอ็ม
เอางี้เลยเหรอ
สอง สี่ ไออัปเกรดไง
อือหือมันวิ่งไปแล้ววิ่งไปแล้ววิ่งไปแล้วตรงนู้น
Marked a location.
นู่นพี่นู่นนู่นนู่นหลังนู่นเลย
อ๋อไปไกลแล้วไปไกลแล้ว
คนละตัวเปล่าไวขนาดนั้นเลยเหรอ
Marked a location.
ตัวเดียวกันตัวเดียวกันหมวกหมวกแดงหมวกแดง
สีชุดส้ม
อ๋อเห็นละริมน้ำริมน้ำริมน้ำ
เห็นแล้วเห็นแล้วริมเลพี่ริมเลเอ็น ดับเบิลยู
มีชุดส้มตัวหนึ่งอะวิ่งไปนู่นแล้วอะ
<coughs> ว่ายน้ำแล้วแหละมั้ง
ไปข้ามสะพานด้วยเหมือนจะเอิญจะว่ายน้ำไป
เออมีมีชุดส้มวิ่งไปทางนู้นด้วยนะ
มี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 ใต้สะพานใต้สะพาน น็อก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 
นั่นแหละมาหันมาซัดกูหมดทุกคน
Watch out!
ฝั่งนู้นเลยพี่ฝั่งนู้นเลย
โล่งพี่โล่งพี่โล่งพี่โล่ง ซ้ายหลังหิน
ไปถึงหัวใจพี่ใช่ไหมมันโล่งๆไม่มีใครเลย
ใครเขายิงกูอะ
หินนี้หินนี้หินนี้
Watch out!
เจ็บมากโอ้ยบนเขา
อุ้ยอุ้ยอุ้ยไม่โล่งว่ะไม่โล่งว่ะไม่โล่งแล้วว่ะ
บอกแล้วคิดว่ามันโล่ง
ขินไหนวะ
หินสามเหลี่ยม พี่ใช่ตอนนั้นแหละ
Watch out!
น็อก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 
ขวามือมีนะพี่คิมยิงน็อกไปหนึ่งเมื่อกี้ขวาเนี่ย
Watch out!
ใช่ยิงพี่มาเมื่อกี้เกือบตายเลยพี่อะ
เอ้ยหลังหินหน้าคิมหน้าคิม หมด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 
ตาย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 
เหลือเหลือตรงกระดังเหลือตรงกระดังเหลือตรงกระดัง
ตรงนี้หมดตรงนี้หมด
เจอตรงนี้ตรง นี้ผมเห็นเมื่อกี้
Watch out!
ใช่ขวามีแล้วก็กระดังมีนะ
พี ดับเบิลยู เหรอ
เฮ้ยวงไปนู้นเหรอพี่
ยิงไม่โดนเลย
ข้างหินข้างหินข้างหิน อุ้ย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  ข้างข้างก็ดังมีตัวหนึ่ง
<coughs>
อืม
เออ เอาดิครับ
หมดแล้วเหรอ
สไนเหมือนกันนะ
อืม มาดิครับหลังหินนะ
มาดีครับหลังหินน่ะ
มาดิครับมาดิ
คือ
ไปด้วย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 
จะเข้าหัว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 หลังหินเจ็บมากหลังหินเจ็บมากนัดเดียว
เออเข้าหัวเขา
เออเข้าหัวเขาจริงๆ
โอ้ยโอ้โหไอ้เหี้ยนะเขาโหกูนี่ไงไอ้สัตว์เดบิวด้วยไอ้เหี้ย
<laughs>
ไอ้สัตว์
โอ้ยไม่น็อกอ่ะ
พลาดเฉยเลยเออพี่แบบยิงแบบหนักมากเมื่อกี้
คิมซอนไม่มีเอาดิ
ได้ในเกมเราอ้อมซ้ายได้นะจริง
มาแล้วมาแล้วมาแล้ว พี่ในโกดังมี
ใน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 โกดังมีในโกดังมี
เข้าหัวกูนี่ไง
ใช่ใช่
เอาในโกดังก่อนคิมพี่มีเวกเตอร์
หินนี้มี
Watch out!
เอาดิปะ
พี่ล็อกพี่ล็อกหินให้อยู่
ได้ก่อนนะ
สวยพี่
น็อกน็อกน็อก
เฮ้ยเอ้า
พี่โลพี่โลพี่ ต้องกลับไปช่วยเพื่อนว่ะ
Help me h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 elp me please help me please
ได้ได้ได้ ผมมาแล้วผมมาแล้วผมมาแล้ว
แต่ข้างหน้าสามคน หินซ้ายหนึ่งหินหิน
คิมดูไหมคิมดูไหม
เฮ้ยตรงหิน
ขวาหนึ่ง
พี่ต้องช่วยเพื่อน
ตรงหินนั้นมาสองตัวนะเว้ยไม่ใช่ตัวเดียวพี่น็อกสองปั๊ม
ได้ได้ผมวิ่งมาแล้ว พี่ชุบนะพี่ชุบนะ
คิมดูอยู่คิมดูอยู่เหมือนกันเลย โอ้ย ไอรอยนัดไอรอยนัดน็อกไอรอยนัดน็อก
สวยครับ สวยครับ มันต้องมีผู้แบบเสียสละคนหนึ่งเห็นไหม เดี๋ยวให้เขากับเราเหรอพี่จริง
เฮ้ยวงมาแล้วอ่ะ หินนี้หินเนี้ย
เฮ้ยเบาเบาเสียงหน่อยเบาเสียงหน่อยบอล
หินเนี้ย
พี่ออกขวาพี่ออกขวา
เฮ้ยเขาวิ่งแล้วเขาวิ่งแล้วเขาวิ่งแล้ว
เขาวิ่งไปไหนหลังเหรอ
ตรงส หินหินนี้เลยหินโอ้ยระเบิดมาเวน
พี่ระเบิดใส่เขานะสามลูกเลย
สวย
สวยครับ
เออ
โอ้ยสวยครับกูไม่ทำอะไรเลยครับค่าสอง
สุดยอด
อุ้ย
ครับ
<laughs>